Toyota Camry นะครับโฉมผู้นำ สองจุดสี่ Q รถบ้านสภาพสวยนะครับ เอกสารครบ ภายในลายไม้แท้นะครับ เบาะปรับไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้า วิทยุ Pioneer บลูทูธ ใช้งานได้ปกติ รถสตาร์ททีเดียวติดนะครับ นี่ สวยๆนะครับ ใครที่สนใจก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ